ห้าคูณสามเท่ากับเท่าไหร่ โรคการบ้านเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
ลูกการบ้านเสร็จหรือยัง
ยังค่ะพ่อแป๊บหนึ่ง
ตึง ไงทำกันบ้านแล้วไง
เอาทำอยู่พ่อ
ทำอะไรพ่อเห็นชัดๆแล้วเนี่ย
อ๋อ รู้รู้ในในไลน์กลุ่มอะพ่อ
ดูมากเลยนะ
อืม ไลน์กลุ่มเขาส่งมาอะพ่อการบ้านพ่อ
ไม่ต้องมาขี้โม้เลยตะกี้เห็นเล่น
อืม เรียนออนไลน์มันก็ต้องใช้มือถือพ่อ
ใช้แล้วจะเล่นทำไมตะกี้พ่อเห็นอยู่นะ
อ๋อมันปัดไปปัดมาแล้วมันเข้าเกมเฉยเลยอะพ่อ
เข้าเกมแล้วลูกเล่นทำไม
แป๊บหนึ่งอะก็จะจบแล้วอะก็จะจบแล้วอะ
อ่ะก็จะจะก็จะจบพ่อ
อ่ะพ่อ
พ่อต้องเล่นแล้ว ต้องเล่นแล้ว ต้องมาทำเป็นอะไรเลย พอ หยุดไป พอเลย
ก็จะจบแล้วอ่ะพ่ออะ
โอ้ย อะไรกับการเล่นเกมน่ะ เด็กติดเกมนะ
ไม่ได้ติดอ่ะ
ไม่ได้ติดอะไร แต่เล่นอยู่ชัดๆเลย
ก็เห็นแป๊บเดียวจะจบแล้วอ่ะเกมมันออกไม่ได้อ่ะ พ่อไม่รักลูกอ่ะ
มาลากเลยเพราะรักลูกจะตาย
คือแบบนี้นะคะถ้าเด็กเรียนออนไลน์นี่จะประมาณนี้นะคะ เด็กเรียนออนไลน์ เล่น เรียนหนังสือประมาณหนึ่งชั่วโมง เล่นไปสองชั่วโมง ประมาณนี้ค่ะ